มื้อนี้ได้เฮ็ดหยังกินสุดใจ
นี่นี่สิป่นปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง ใส่ด่างเอามื้อเช้านี่ล่ะ พอแตกๆ
ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็มี บ่ใส่หลายดอก ใส่พอ ครับมันกินแบบง่ายๆกินแบบป่นปลาเลยครับมัน หวาน
จ้าสวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ได้เฮ็ดหยังกินสุดใจ
นี่นี่สิป่นปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง เข็งใหญ่
ป๊าดได้มาไสนี่
ไอ้นี่ ใส่ด่างเอามื้อเช้านี่ล่ะ
อืม
ปลาติดด่าง
เอ้าคือมีฮอดอันอิหยัง
แต่แมงดาเนี่ยแมงดาไปโจมมาเด้อพี่น้องแมงดาโจมมา หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวสี่ตัวแล้วก็ไอ้นี่แมงแข้งครับแมงแข้ง
มันสิบ่อั่นตีกันติหั้นเทิงแมงแคงเทิงแมงดา <laughs> เด้อ
นี่แหละของมัก
ของมักว่าติ
แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ก็สิ ป่นปลากินกับลวกผักนะครับพี่น้อง
จ้ะเฮ็ดแนวกินท่าพ่อใหญ่ปอมเพิ่นยากนำไก่นำหนูเพิ่นอยู่จ้ะ
ครับ เออเพิ่นเช็คไก่เพิ่นเช็คของเพิ่นอยู่
อ่าเกลี่ยข้าวเกลี่ย
เดี๋ยวผมก็สิได้จัดการท่า
ไก่หนูไก่เกลี่ยไก่เกลี่ยหนูอยู่จ้ะ
อืม ครับผม เดี๋ยวผมสิเอาพวกนี้ไปคั่วก่อน
จ้ะ
ตอนนี้น้ำต้มปลาแดก
เดี๋ยวก็สิเอาปลาไปลงท่า
อ่าโอ้เดี๋ยวผมเอาน้ำปลาแดกใส่ก่อนครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้เราต้มน้ำเดือดแล้ว
จ้ะ
แดกใส่เลย ครับ ปลาแดกใส่แล้วก็ปลาเลยเนาะ
จ้ะ อุ้ยแมงคือหลายอีกแท้มื้อนี้แหม
นี่แหละผมสิจับมันทอดกินหมดซุมื้อนี้
โอ๊ย ใช่
ครับ ปลาเข็งตัวงาม
ตัวใหญ่คักเนาะ
สามตัวพอเพราะว่าเรามีแมงดามีหยังอยู่ accessory เพิ่น
แม่นจ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า
นี่แหละปิดไว้
อืมจ้ะคือสิสุกแล้วเนาะบัดนี้
ได้แล้วบ่พ่อสุกแล้วครับบัดนี้
ได้แล้ว
ไปเราต้องเอาไปป่นนี่ครับบัดนี้ ไปฮอด
นั่นๆ
เอาเอาพอแตกๆนะ
ตัวนี้ก็มี
อืม
ตัวนี้ก็มีนี่เอา
ผมว่าสับก็ได้ผมหั่น
อืม
เสียดายมัน
ตำเลยหั่นหั่นจังน้อยแล้วก็ตำเลยเพราะว่า
แม่นๆโอเค
มันสิหอมอยู่หลายอยู่หน้าเอิก
เดี๋ยวผมตำให้พ่อก็
เอาปลาออกมาให้มันอันนั้นก่อนให้มันเย็นก่อนพักไว้ให้มันเย็น
คั่วปลามากันแล้วกัน พ่อซื้อแล้วพี่น้อง
โอ้หอมแรงตั่วล่ะสุดใจอยู่พี้ก็ถูกกิน
ป๊าดอีหลีพี่น้อง ของแท้เลย
โอ้
มันมันสิมีหอมอยู่สามตัวตัวนึงบ่หอม
หอมจังเลยล่ะพี่น้อง อ
หอุ้มบักแรงเลยพี่น้องถูกกินบ่
ย หอมคักอีหลี นี่แหละ ผมอยากเอาเข้าครกแล้วตำเอาอย่างเดียว เสียดายมัน
<laughs> เสียดายว่าติ
อืม มัน
เดี๋ยวมันมันมีมันรสหอมขึ้นมาหลายแล้วมัน เพราะว่ามันหอมอยู่ไหนเออมัน
ปลาเข็งต้องอั่นเอาพักไว้ให้มันเย็นก่อนจ้ะ พี่น้อง จ้านี่ตำ มีพริกมีหอมมีหยังแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อใหญ่เทิงกระเทียมคั่วใส่กันจ้ะ เทิงแมงดา
ถึง หอมถึงยาเราตำเซลเด้อครับบัดนี้มันเฮาจะเอาปลาใส่เด้อครับผมปลาเข็งนี่ครับผม
จ้ะมีไข่พร้อม
สำนี่ล่ะเพื่อนว่าแก้ว นี่ แก้วป่นแก้วบอง แต่ว่าปกติแล้วจะไปตำแหลกคักเลยเด้อครับตำให้มี ตอนมีอย่างแน่จังหน่อยกะว่าให้เข้ากันก็พอ นี่คือตำเราเด้อครับ เดี๋ยวสิ ใส่ น้ำปลา นี่ฮะ อีนี่ครับตัวเดียวเท่าต้มน้ำกันไปเด้ นี่แหละครับ ต้มน้ำกันกับปลาเด้ครับรสชาติยังก็จะอยู่นี่ล่ะ บ่ใส่หลายดอก ใส่พอปนกับ เขาเอิ้นว่าป่น บ่เอิ้นว่าออมนะพี่น้อง พอแล้วนี่ โอ้ สักมาเป็นตาแซ่บเลย มึงหอมแมงดาห่วยๆอยู่พี่น้องมัน เดี๋ยวจะฝากกันเด้อครับงั้นเขาอิโนโมโตะก็ใส่ดีเนาะ
บ่หลีพ่อ
นี่แหละเขาก็ถึงมันจะใส่เด้อครับบัดนี้
อ๋อ สิ
แม่นครับว่าปรุงอยู่พี่
สองสาม
เออพอ
สามเที่ยเกียบเปิดกระปุก
แซ่บ
ร้านตัดผมใหม่มันจ่ม
<laughs>
เขาจ่มแล้ว
เออจะมาบ่ได้ตัดผมมันบ่
บ่ได้ตัดผมเราจักเที่ย
เข้ม
โอ้
พอ นะครับ หน้านี้บ่มีกวกเนาะยังมันนายหลาย อืมมาปนโอ้หอมแมงดาป่ะ หอมหอมหอมเดี๋ยวนะครับเด้อ เฮ็ดได้ก็ต้องซิมละถ้าบ่ซิมเราก็บ่ฮู้หรอกว่าสิจางสิเค็ม สิแซ่บสินัวหรือสิเป็นไดก็บ่ฮู้คือกัน นี่ ซิมเข้าไปเลยซิมหน่อยก็บ่จักจางจักเค็มหรอก
ได้พ่อ
อืม
โอ้ยก็แซ่บแล้วครับ พอแล้วเด้อครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้าพี่น้อง
โอเคครับ ครับ
โอ้แนวกินแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด โอ
เดี๋ยวกินแล้วที่ครับมันนี่กินแบบง่ายๆกินแบบป่นปลาเลยครับมันนี่
้ป๊าดพาข้าว
เออบักม่วงมา
ของจังเลยพี่น้อง ป่นปลาเข็ง
มันคือบักม่วงปลาไปเห็นไหมมา
แม่ใหญ่ ใส่แมงดาพี่น้อง
โอ้
แมงดาสามตัวหรือสี่
สี่ตัว
สี่ตัว แล้วก็แมงแคงอีก เอากินแขนๆเลยพี่น้อง
อาจ้ะมาเด้อกินข้าวพี่น้องสุผู้สุคน
อืม ลองมือกันเด้อครับบักม่วง
เบิ่งป่น
ปลาแท้บ่ เออ มันต้องกัดดากออกก่อนนี่ หอมตัวคือตัวนี้นะแม่น
หอม
ซีมันกันเด้อ
ได้บ่
อืม
ขอคุยหน่อยเด้อ ป่น
อืม คิดฮอดลูกเขย <coughs> เพิ่นคุยบ่เป็นเพิ่นเอาแต่ช้อนซด
พี่น้อง
<laughs>
ข้าวแมงดาครับ
หอมคักเลยแม่นบ่
หอม
เมืองปลาเมืองปลา
หอมแบบเพิ่นสิถือกับปลาเข็งมันๆ
เอ้า คือว่าบักม่วงเบา บักม่วงอันนั้น คันบักม่วงป่าติ เราก็บ่ทันได้เอาเบิ่งเบิ่ง
ที่ออกรสชาติแบบนั้นล่ะ
แต่นั่งอยู่พี้ก็หอมเด้อพี่น้อง
ผักลวกก็หวาน อืม
จำปนกัน
ก็น่า คือว่าบักม่วงป่า
ได้มองไปคุยกันไป
อืม
ม่วงป่าเลย
คัน คันบักม่วงป่าเราตำแจ่วมันหอมตั่ว
ครับ
อืม
คุยง่ายหลาย ย้านมันหมด ย้านพ่อปอมจ่ม
<laughs> บ่จมหรอก
เอาผักคุ้ย เอาผักคุ้ยเลยพ่อใหญ่
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ป่นปลาเข็งเนาะ เทิง มีไข่พร้อม
ครับปลาเข็งสามตัวแม่ใหญ่เลย
อันใดก็อยากกินนำกันเบิดนั่นล่ะอันใดก็ได้ผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้
แมงดาสี่ แมงแคง
หอมอยากลงชาติดิ
สะใจคัก
บ่เป็นเหนียวดิหมดโตมันตนเนี่ย
มากินโตมันเลย แมงดา
มันก็ได้กินของแท้แม่นบ่สุดใจ
ครับ
<laughs> อยู่กรุงเทพก็สิได้กินแต่วิญญาณ <laughs> แต่เขาตั๋วว่าติ
แต่เขาตั๋วแหล้ว
เพราะว่า
น้ำเงี้ยวแมงดาบ่เขาว่า มีดอกแมงดามันโตม
เพิ่นเฮ็ด
ได้สิบตัวเขาเจ้าเสียเงินร้อยหนึ่ง
เป็นขวด
อืม
ทั้งดาตัวสิบบาทยังไม่ได้ต่อเลยครับ แต่ว่านะแมงดาอยู่บอกกับน้องเขาอีหลีนั่นละ
อืม
ถ้าผมไม่จมกันนะจมไม่แท้ยังได้สามสี่ตัวเนาะ
มันก็แซ่บอีหลีพี่น้องแมงดา
มันมัน มันหอม มันมันพร้อมตั่ว
อือ ครับ อืม กับลวกผัก
เขาเจ้าไต่ไฟเพิ่นก็บินไปอยู่ดิ
อืม
เดี๋ยวก็บ่ก็บ่ได้ว่าถือว่าสิไปหมด
อ๋อ เนี่ย
ตัวไปตัวบ่ไปคือว่าล่ะ
นั่นแหละพี่น้อง อยู่กรุงเทพ อือ ไปเฮ็ดงานนี่อยากกินแต่แนวจั่งซี้ อืม สังเกตเบิ่ง อืม ผมมาจักเดือนแล้วพ่อ สี่เดือนแล้วเนาะ สามเดือนหรือสี่เดือนเนาะ
ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละครับ
อืม
มงปลาได้ไหม
ผมสิเน้นกินอาหารลาวลาวบ้านเราให้มันหมดคุอย่าง
กักตุนไว้ <laughs>
อืม ห่าเที่ยได้ไปเฮ็ดงานอีก
เออ
มันสิบ่ได้เหลือใจ
เออ ก็สิเห็นเพิ่นกินหยังก็สิว่าอันนี้ได้กินแล้วอันนี้ได้กินแล้วบ่ต้องมาตั๋ว <laughs> ตั๋วบ่ได้
อืมกินแล้วกินแล้วกินแล้ว <chuckles> ครับ อยู่กรุงเทพก็อาหารสิ้นคิด ผัดกะเพราพี่น้อง
ธรรมดาครับผมไม่หยัง
กะเพราไข่เจียว ไข่ดาว
เออ
อืม
คันเห็นเพิ่นกินอันนี้ กินแล้ว
อืม
ตั๋วบ่ได้เด้อ
ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเด้อเพิ่นว่าไปจงไปเจียวจังซี่เพิ่นก็เพิ่นว่าล่ะตื่นขึ้นลองไปทำการทำงานเนาะ
แม่น แม่นครับ
บ่มีเวลาสิไปหาอยู่หากินสิดอก
เรา เราสิบ่มีเวลาเฮ็ดจั่งซี้เลยพี่น้อง
อืมบ่เป็นหยังธรรมดา
เพิ่นว่าคนขี้คร้านไปอยู่กรุงเทพบ่ได้
บ่ยบ่ได้เดี๋ยวตื่นแต่ดึกก็หยัง
ถูก นอนดึกลุกเช้า
อืม
แม่นหมดพี่น้อง
พอพ่ออีปอมอยู่บ่ได้แล้วเนาะ
แต่ว่า มันคนละสไตล์เดะ
อืม
ห่าลางคนก็บอกว่า เขาเจ้ามักเฮ็ดงานอิสระ จั่งไปขายลูกชิ้นคือจั่งพ่อป้อมแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ไปขายนั่นเป็นงานอิสระ
คนมันคือกันเนี่ย
เราขยันเราก็ได้เงินหลาย
อืม แม่นครับ
แต่อย่างผมเนี่ยเฮ็ดงานบริษัทนี่ เขามีเวลาจำกัดแม่นบ่ล่ะ เราก็แล่นเข้าแล่นออกแหล้ว
ที่แน่ๆนี่วางได้ก็ตื่นสวยบ่ได้ดอก
อืม
ยุ่งเทียมยิ่งเป็นพ่อค้าหังตื่นเช้าเลยครับ
ลำบากพ่อค้า ชีวิตพ่อค้าลำบาก
เพราะว่าเขาเจ้าตื่นลุกดึกตื่นดึกลุกเช้าเลยบ่ทันบ่ทันนี่ไปซื้อของอ่ะ
ต้องเตรียมของเอง
แม่นแต่ขนาดผมไปตั้งตีห้าโซสิดอกขายบ่ายโมง
อืม
สองมันเสร็จแล้วเด้
โอ้ย ขายแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่ม
แม่นครับสี่ห้าทุ่มจะได้คงขึ้นมาบ้านหน่อยบ้านกับบ้านเขาบ้านพักเขาเนี่ยละ
นอนคราวเดียว
นอนเขาเดี๋ยวไปอีกแล้ว
อืม
ชีวิตของมาคาเนี่ยโอ้
อืม ครับ
ยังเป็นขายก็ยอแพงเด้อครับ
งานมันคนละสไตล์
ขอบคุณขอบคุณ
คนละอย่าง
อืม
อืม
ส้มบ่พ่อใหญ่ น้ำลายแตก
กินเป็นตาแซ่บอีหลีครับผม แต่ว่าพี่น้องอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บักม่วง ถ้ามันส้ม บักขาม บักม่วงนี่ผมสิ
อืม
ผมกินบ่ค่อยได้
อา
กินได้แต่ว่ามันสิมีปัญหาเกี่ยวกับ ฟันน่ะครับ
คันบ่สมผมกินบ่ได้หรือบัด
ก็นั่นล่ะ แต่ว่าผมอยาก ผมเบิ่งกินนี่ โอ้โฮ
แต่มะขามหวานนี่ผมกินได้บ่เกินหน่วยเดียว
น่ะ
นั่นผมสิบ่กินอีกเลย
เออ ฟันแข็งแรงอยู่
แต่ก่อนน้ำผมไปแทงปลาไหลเด้อ ขันมวยหนกงวงปลากับมุงน้อยผมสิบ่เอา มันผสม คือเมืองสมมาแบบไรสิครับพี่น้อง มาถึงว่าตำเจียวแล้วก็ลวกผัก
อื้อฮือ
แต่ขนมเมืองผสมเนี่ย เราถมผมก็แล่นหนีเนี่ยเนี่ย บังยมเหมือนกันขันผสมผมบ่กินเลยตัวไหนผสมนี่แล้วรอด จำเข้าไปครับผักเขาลวกแล้ว อืม
แซ่บอีหลีพี่น้อง
มีแต่กินบริเวณพี่น้องตัวนี่มั้ย
ต้นเอ๊ยต้น
แม่น
<laughs> คิดฮอดต้น
คุยเลย
<chuckles>
คุยป่นแมงดา
มาแล้วครับเด้อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ บ่ได้ตำดอกเจ้ามื้อนี้ก็ได้มันกินกลับเลย
แม่น
กินกลับปนเลย <coughs> เป็นพี่น้องทุกทุกคนครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลหรอกครับไปกินข้าวกินน้ำกันเด้อมื้อนี้ป่นปลาเข็ง ใส่แมงดา กับกระเทียมหอมๆ
แมงดาสี่ตัวพี่น้อง
จากแมงดาหอมนี่กระเทียมหอมแล้วกุ้มเทียบกุ้มแดนด้วยครับพี่น้อง อืมเนี่ยแนวมันแซ่บเลยพี่น้อง อืม
ฟังเสียงหยำกัดเด้อพี่น้อง
เขาสิคุยกับป่นนี่หังจังหักเลยครับนี่ เนี่ย
อืม
มันมันสิแซ่บพอดีตัวพอเคยพากินดิ
ก็แซ่บหั้นแหล้ว พอกินได้อะ ผมกิน ผมอยากกินเราตายนะพี่น้อง
เรากินบ่ได้เนาะ
ผู้ใดเบิ่งพ่อปอมแล้วบ่หิวข้าวนั่น บ่มีทางเลย
เออ
มื้อนี้ผมไป อั่น ซื้อของ
แม่นบ่ครับ
ร้านค้านี่ โอ้ กินก้อยปลามันแซ่บคักแท้
<laughs>
อื้อ ว่าซั้นผมว่า ว้าย อยู่ใกล้กันก็ย่างไปกินตั่วยามอั่นเห็นอยู่ โอ๊ย อาย
ไม่อายหรอกครับ
เพิ่น เพิ่นเบิ่ง
ครับ
จ้ะ
เห็นหน้ากันคุมื้อ แต่ยามเบิ่งคลิปก็จ่มเดะ
โอ้
อยากกินนำว่าซั้นเอ้า
<laughs>
คือบ่ไปกินว่ะ
จ้า มากินข้าวเด้อพี่น้องซุผู้ซุคนจ้า
แต่ก่อนนี่ มาตึกแหจังซี่เนี่ยได้ปลาขาวน้อยเขาเจ้าบักม่วงนี่บ่แม่นม่วงปางสิดิ บักม่วงน้อยบักม่วงเขาเอิ้นว่าบักม่วงน้อย เพราะฉะนั้นเขาแจนดอกพาพวกออกในออก ตัดปลาขาวซอยใส่ ฝันละโตเอาเกียร์เอาหมดแดงเอาบ่ได้เอาหมดแดงเอาแก้วยังใส่ไหม ยำเสียงดังอยู่โซ่ สวดโอ้ยกินน้ำเพิ่นซะบ่แซ่บคักเสียงว่า
ผมนี่ส้มแข้วเลยครับ
อืม
ขนคิงลุก <chuckles>
เออ แม่น นั่งอยู่นี่ผมก็ขนคิงลุกแทนพ่อปอมอยู่นี่
ว่าแม่นคัน
พี่น้องเบิ่งบักม่วง
แต่เขาเจ้าบ่เปียกออกดิ
อืม
มันสิเสียบถึงโน้พอดี
กินเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง แต่กับข้าวมันก็แซ่บ แต่เพิ่นกินบักม่วงแหมเป็นตาแซ่บคัก
มีส้มบักยม
เนาะ
ส้มบักขาม นี่ล่ะแม่กินบ่ได้ว่ามันส้ม ส้มบ่แซ่บแหม
ผมแซ่บอยู่แต่ว่าผม ฟันผมบ่ดีซื่อซื่อ
มันส้มโพด
เอาเพิ่นบักม่วงนี่คันบ่สมเขาเจ้าสิบ่กินเด้ มันเป็นบักม่วงบักม่วงป้อมมันสิบ่ค่อยสม
แต่ แต่อยู่ในกรุงเทพน่ะ ถ้าบ่ส้มขายบ่ดีเดะ
นั่นล่ะ
อะฮะ
ที่รถเข็นน่ะพ่อ
นั่นล่ะเขาเจ้ากินม่วงสม
เขาเจ้าสิเน้นบักม่วงส้มอย่างเดียว
สารคามขายดีดี หมู่รถเข็น
เออ ครับ
ผลไม้
หน่วยละสิบบาท สิบห้าบาทยี่สิบบาท
เออแล้วแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่
ถ้าบ่ส้มนี่ขายบ่ออกเขาเจ้าว่า
บักสีดาบักม่วง
บ่บ่
บักต้อง
เขาเจ้าสิบ่ค่อยกินคันม่วงบ่สม
อืม
หมากกะท้อน เอ้ย พ่อใหญ่ปอมกำลังมันใส่บักม่วง
เอากัดโป๊ะทำทำท่านเข้าแจน นี่ คุยเลยครับบัดนี้
อืม
โอ้ยมาเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำกินทามกันเด้อครับบัดนี้ก็ได้ วันน้ำขับน้ำแรงหรือว่ากินข้าวกิน จังแล้วเขาจะไปตรงไหนตรงไหนก็จังหมดจังว่ากันอีกต่อไปเด้อครับบัดนี้ครับ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเขาจะไปใส่วันใส่กะ จังว่ากันอีกต่อไปเด้อครับทีหนึ่งมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ หรือว่าน้ำสดน้ำแรง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็สิเบิ่งกินข้าวกินน้ำกัน ก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่เจ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาครับ